สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง The moment chill ค่ะ
ช่อง The Moment
ซึ่งวันนี้นะเราจะมาแถลงการณ์นะคะ เกี่ยวกับปรมาจารย์ลัทธิมารค่ะ
ที่มาซีรีส์ที่พวกเราได้ react ไปเนาะว่า
ถูกต้อง
มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็
ใช่ โดยการ react ของพวกเรานะคะเกิดขึ้นจากคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ใช่ คุณพี่
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ก็ให้นำตัวเลยใช่เพราะว่ามันมีคดีหนึ่งที่ไม่ใช่เกี่ยวกับปรมาจารย์ลัทธิมารหรอกเป็นวิดีโออื่นที่เขาเรียกเราว่าคุณพี่เสื้อเขียวคุณพี่เสื้อฟ้าคุณพี่เสื้อเทา
ใช่ ใช่ เออใช่ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะต้องบอกชื่อเราหรือเปล่า
เออ เออต้องบอกชื่อนะคะก็คือดิฉันชื่อจีจี้นะคะแต่ที่จริงที่จริงมันมีสั้นกว่านี้พยางค์เดียวเติมเป็นสองพยางค์ก็เลยเรียกว่าจีจี้ละกันโอเค
เพื่ออะไรคะเนี่ยสวัสดีฉันชื่อเจนนะคะทุกคน
ใช่
อาจจะสัมผัสทุกคนไม่ได้ แต่ว่ารับรู้ว่า รับรู้ถึงการมีอยู่จริงของทุกคน
มีอยู่จริง
ใช่ค่ะ
เขียน เขียนทุกคนก็น่าจะมีอยู่จริงนะคะคุณเจนโอเคค่ะก็เริ่มแถลงการแรกนะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดูเป็นทางการทางการ
โอเคค่ะ
งงมากแม่
เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่หนึ่งเลยก็คือเนื้อหาทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่า WeTV นะคะทำกฎใหม่ก็คือจะมีเนื้อหาทั้งหมด
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะตัดแบบว่าถี่ไปบ้างหรือว่าอ่าบางตอนก็โอเคไปบ้างบางตอนไม่โอเคเลยก็คือไม่โอเคเลยก็สำหรับคนมาดูใหม่นะคะย้ำอีกรอบไปดูลิงก์ของ WeTV ก่อนค่ะให้เต็มแล้วค่อยมาดูอันนี้ย่อยก็ได้หรือว่า
ใช่
จะยังไงก็ได้นะคะเพื่อความเข้าใจเพราะว่ามันก็มีความยากของเนื้อหาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นไปดู WeTV ก่อนก็ได้ค่ะทั้งอ่าซับไทยแล้วก็พากย์ไทยนะคะของ WeTV แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขนาดภาพที่ใช้ React นะคะมีประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหน้าจอทั้งหมดนะคะมันก็จะเล็กนิดนึงนะคะโอเคจบไปแล้วสองเรื่องเรื่องที่สามก็คือคุณรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับปรมาจารย์ลัทธิมารก่อนที่จะมา react ก่อนที่จะมา react ก็คือก่อน อี พี หนึ่งเลยเอาเริ่มจากดิฉันก่อนนะคะ
อืม อืม ๆ
ก็คือเรื่องที่หนึ่งกฎของตระกูลหลานอ่ะมันเอ่อมีความรู้อยู่บ้างคือมีไม่ใช่เรียกว่ามีความรู้หรอกเรียกเรียกว่ามีคนเล่าแล้วแม่งผ่านหูให้ฟังก็คือคุณน้องจ๋านะคะคุณที่เป็นอ่าเขาเรียกคนที่อยู่หลังม่านนะคะผู้รู้ทุกอย่างผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานของเรื่องนี้เพราะว่าดูจบแล้วนะคะก็พอเล่าเรื่องของกฎตระกูลหลานไปบ้างเพราะฉะนั้นก็จะมีสิ่งที่รู้เป็นบางข้อแต่ว่าไม่ได้รู้ไม่ได้รู้เนื้อแท้ไม่ได้รู้แกนหลักของเรื่องอะที่แบบตรงๆหรือว่าพลังวิเศษหรือว่าอะไรต่างๆอะไม่ไม่ไม่ได้รู้เลยอะไรเงี้ยว่าแต่ละคนมีพลังอะไรหรือว่าทำไมคนนี้ถึงทำอย่างนี้ทำไมคนนั้นเป็นอะไรอะไรเงี้ยไม่รู้เลยโอเคก็รู้แค่กฎของตระกูลหลานแค่นี้ชื่อหลานจ้านก็จะก็จะคุ้นหูก่อนเป็นคนแรกเพราะว่าน้องสาวจะพูดพร่ำพรรณนาหลายๆวันเพราะฉะนั้นเวลามา
อาใช่ อา อืม
react อะหลานจ้านตั้งแต่ อี พี หนึ่งอะมันก็จะเลยแบบรู้เป็นเป็นแบบชื่อแรกอะไรเงี้ยมากกว่าชื่ออื่นที่มันดูยากๆอะไรอย่างงี้เนาะแล้วเรื่องที่สองที่รู้เกี่ยวกับปรมาจารย์ลัทธิมารก็คือเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละครโดยเฉพาะตระกูลเจียงเงี้ยเพราะว่าเราจำชื่อน้องชายของเว่ยอิงไม่ได้อย่างเงี้ยเจียงเฉินเงี้ยเออก็เพิ่งนึกออกอะไรเงี้ยเราก็จะพูดความสัมพันธ์ของตัวละครไปเนาะเพื่อให้ทุกคนนึกออกไม่งั้นก็จะกลายเป็นผู้ชายที่ใส่เสื้อสีนั้นหรือว่าฉายาคนคนนั้นที่พวกเราแต่งเองอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะ
อือๆ อืม
แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่อยากชี้แจงก็คือทุกความคิดเห็นที่เราได้พูดไปอะไรเงี้ยหรือหรืออาจจะด่าไปก็เป็นอรรถรสในการดูละครเรื่องนี้เนาะก็ไม่ได้ไม่ได้มีความเครียดแค้นหรือว่าอะไรจากคนนอกเรื่องอะไรเงี้ยก็ในตัวละครล้วนๆนะคะก็ไปที่คุณเจนเลยละกันนะคะว่าคุณเจนได้รู้อะไรเกี่ยวกับปรมาจารย์ลัทธิมารก่อน
อืม
อี พี หนึ่งจะเริ่มไหมคะ
ก็ตั้งแต่ที่เริ่มดูก็คือไม่รู้เลย คือไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเนื้อหาของเรื่องนี้เลย แต่ว่าเราจะแต่เราจะรู้แค่อย่างเดียวก็คือหวังอี้ป๋อ คือเรารู้แค่ชื่อนี้ชื่อเดียวเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าน้องแม่งบ้าคลั่งมาก แล้วมันก็จะพูดชื่อนี้ตลอดเวลา ก็เลยรู้ว่า อ๋อ คนที่ชื่อหวังอี้ป๋อเขาเล่น เขาเล่นเรื่องนี้อะไรประมาณเนี้ย แต่เนื้อหาอื่นๆนะคือไม่รู้ อีกเรื่องนึงที่เจนรู้อ่ะ ก็คือเจนอ่ะรู้ว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันอาจจะมีความสัมพันธ์ของผู้ชายสองคนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ที่เหมือนแบบน่ารักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่แต่เจนก็ไม่รู้ว่ามันมีเรื่องแบบว่าอะไรพวกนี้อยู่อ่ะ หมายถึงว่าเรื่องแบบการปราบผีการอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเป็นตระกูลตระกูลอย่างเงี้ย เจนไม่รู้เลย เจน เจนเพิ่งมาดูแล้วเจนถึงได้รู้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วมึงคิดว่ามันเป็นผู้ชายสองคนที่รักกันแค่นี้หรอหรือว่าเป็นผู้ชายสองคนที่มีความสัมพันธ์คือไงเป็นเพื่อนกันเหรอเป็นจนตาย
ไม่รู้ดิคือ อืมคือรู้แค่นั้นน่ะ คือรู้แค่นั้นน่ะว่าแบบว่าเป็นผู้ชายสองคนที่เหมือนแบบว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแบบคล้ายๆแนวแนววายหน่อยอะไรประมาณเนี้ย แต่
แต่
แต่แค่แบบกูไม่รู้ว่าตัวละครชื่ออะไร กูรู้แค่ว่าหวังอี้ป๋ออะ รู้แค่ชื่อเดียวเลย คือแบบถ้าพูดถึงปรมาจารย์ลัทธิมารก็คือจะนึกอ๋อหวังอี้ป๋ออะไรอย่างเงี้ย เออ กู กูรู้แค่นี้จริงๆใช่
แต่ไม่เหมือนกัน
ในซีรีส์เรื่องนี้นะ รู้แค่นี้จริงๆโคตร ori โคตร
โอเค
โคตรเป็นตัว origi อะ
โอเคเรื่องต่อไปก็คือชี้แจงเรื่องเหล็กทมิฬแล้วก็ตาพยัคฆ์ทมิฬเดี๋ยวเชิญเจนชี้แจงค่ะ
ตัวเหล็กทมิฬนะคะ กับตาพยัคฆ์ทมิฬนะคะ ตอนนี้ทางเราสองคนอะได้รู้แล้วว่ามันคืออะไร เพราะว่าเราอะได้ดูก่อนก่อนหน้า คือหมายความว่าเราดูมากกว่าที่เราอัพลงคลิปใน YouTube อะมาแล้ว
YouTube
ดังนั้นเราก็เลยรู้ว่าตาพยัคฆ์ทมิฬกับเหล็กอะมันคืออะไรอ่า
เดี๋ยวละ
แต่ว่าทีนี้ก็คือในช่วงแรกๆเนี่ย ตอนนี้ที่เราปล่อยปล่อยคลิปอะเราอาจจะพูดผิดไปบ้าง
มันก็พูดผิดใช่
เพราะว่าเราไม่รู้ คือเราเพิ่งมารู้คือเขาเรียกอะไรอะ คือเราปล่อยเป็นธรรมชาติ ก็คือหมายความว่าเราดูไปจนเรารู้เองอะเออ
เออ
เพราะว่าน้องสาวเราที่ดูจบแล้วอะ เขาก็ไม่ได้มาบอกเรา เพราะว่าน้องอะมันไม่ได้ดูพากย์ไทยมัน
ไปเออ
มัน มันก็เลยไม่รู้ว่ามีการพากย์ผิดอะไรประมาณเนี้ย
เออ
เออดัง
แล้วก็ไม่ได้ดูแล้วก็ไม่ได้ดูกับเราทุกตอน
เออ แล้วน้องอ่ะมันก็ไม่ได้ดูกับเราทุกตอนด้วย เพราะว่าเหมือนแบบน้องมันต้องไปเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบแรกๆอาจจะพูดผิดไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้อง
หรือ
ขออภัยทุกคนด้วย
หรือในบางตอนอ่ะมันก็เหมือนจะรู้แล้วแต่ก็ยังยึดติดกับตาพยัคฆ์ทมิฬอยู่ตามเนื้อหาที่ได้พูดไปใช่มันก็เลยประมาณนั้นและอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องคอมเมนต์ที่แสดงความเห็นใน reaction ของปรมาจารย์ลัทธิมารนะคะว่าเราเป็นยังไงบ้างคุณเจ
อ่าใช่ใช่ อืม อืม ก็คือจริงๆในคอมเมนต์นะคะ
เราเราเป็นยังไง
ในปรมาจารย์ลัทธิมารคือพวกเราสองคนนะ ไม่ได้อ่าน ก็เลยจะไม่ได้มีการตอบกลับจากทางแอดมินเนาะ เพราะว่าเราสองคนนะเป็น เป็นแอดมิน แต่ว่าทีนี้น้องสาวเราอ่ะจะเป็นคนอ่านคอมเมนต์ให้ เพราะว่าน้อง เพราะว่าน้องสาวเราคือดูหมดแล้ว สามารถอ่าน spoil นู่นนี่นั่นได้อะไรประมาณเนี้ย แต่น้องสาวเราอ่ะจะพูดแค่บางคอมเมนต์ให้เรารับรู้อะไรประมาณเนี้ย แต่เบื้องต้นก็คือว่า น้องเราไม่ใช่แอดมินดังนั้นก็เลยไม่สามารถตอบคอมเมนต์ทุกคนได้นะคะ ก็คือเอาเป็นว่าเราสองคนอะรับรับรู้ถึงการคอมเมนต์ของทุกคนแต่แค่ว่าเรา
อืม เออ เออ ยังไม่ได้ตอบ
เราเราไม่ได้รับรู้ทั้งหมดแล้วก็ไม่ได้แล้วก็ไม่อาจจะไม่ได้มีการตอบกลับอะไรอย่างเงี้ยใช่อาจจะต้องรอซีรีส์จบก่อนเพราะว่าเหมือนน้องก็บอกว่ามี
เออตอบ ใช่
spoil มาเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
สองสามคอมเมนต์
สองสามคอมเมนต์คือคือคือน้องคือน้องแค่พูดว่าเหมือนแบบเออมันก็มี
เยอะเหมือนกัน
spoil นะเจ้อะไรประมาณเนี้ยแต่ก็แต่แต่ก็ไม่ได้บอกว่า spoil ว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่
ชี้แจงเรื่องต่อไปเป็นชี้แจงเกี่ยวกับว่าแบบเราอาจจะดูพูดมากแซงตัวละครหรือว่าอาจจะเดาเรื่องผิดๆถูกๆหรือว่าแบบไม่ได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของเรื่องหรืออะไรแต่ว่าก็คือเดาเรื่องในความสนุกดีอะไรเงี้ยแหละแค่รู้สึกว่าในหัวมันคิดอะไรหรือว่ามันเหมือนอะไรมันก็พูดออกมาว่าเรื่องเนี้ยมันจะประมาณเหมือนอันไหนหรือว่ามันคล้ายๆอันไหนแล้วก็เลยพูดออกมามันอาจจะใช่หรือมันอาจจะไม่ใช่อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่รู้สึกว่าเออก็พูดพูดไปก่อนเพื่อแบบว่าวันนึงเผื่อว่าแม่งดูจนจบห้าสิบ อี พี กูอยากไปย้อนดูตัวเองว่าตัวเองคิดยังไงเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเพื่อให้ผู้ชมอ่ะคิดว่าในสมองเราคิดอะไรอยู่เพื่อให้ถึงจุดจุดนึงที่มันเคยเจอฉากหรือว่าสิ่งที่เดาถูกอ่ะมันจะไม่เผื่ออันเนี้ยไม่ได้ react ตกใจมากเพราะว่ามันเคยมีความคิดประมาณเนี้ยเกิดขึ้นแล้วมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ว้าวเท่าไหร่ทริคทริคนี้หรือกลยุทธ์นี้ที่ปรมาจารย์ลัทธิมารได้แสดงให้ว่าแบบว่าเออจุดจบมันเป็นอย่างนี้นะหรือว่าคลายปมเป็นอย่างนี้นะคลายแม็กเป็นอย่างนี้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเหมือนจะไม่ใช่เพราะมีความยากแล้วก็มีความซับซ้อนของตัวละครแล้วก็นิสัยของตัวละครเยอะอยู่อะไรอย่างนี้แต่ก็เป็นการแบบชอบการเอาชนะซีรีส์อ่ะเออเป็นถ้านั่งดู
อืม อืมอืมเป็นนิสัยส่วนตัว
react มันจะเป็นการอ่าเอาชนะซีรีส์แล้วก็ถ้านั่งดูคนเดียวก็คือนั่งกอดทิ้งเพื่อให้รู้ว่าเฉลยอ่ะคืออะไรเออไม่งั้นเวลาแบบสมมติถ้าให้มาพูดคุยแบบว่าก็อาจจะไม่ได้เก็บรายละเอียดทั้งหมดแต่เวลานั่งดู react ก็คือถ้ามีฉากไหนอะไรที่มันแบบพอจะแบบนึกถึงอันนั้นอันนู้นได้ก็จะพูดขึ้นมาอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะไม่ได้ดูเก็บรายละเอียดเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนอยากเอาชนะซีรีส์แล้วก็ถ้าน้ำตาไหลเยอะไปหน่อยก็รู้สึกว่าเป็นคนกลัวอนาคตกลัวอนาคตในที่นี้ก็หมายถึงว่าแบบว่าถ้าเรื่องมันปูมาดีแล้วแล้วจุดระเบิดของมันดีอ่ะโอ้โหน้ำตาไหลแตกอะไรอย่างงี้ก็จะประมาณนี้ละกันชี้แจงว่าทำไมอาจบางทีอาจจะไม่ได้เก็บรายละเอียดของซีรีส์มากนักเป็นการชอบพูดชอบอะไรเงี้ยก็แต่ก็ถ้าแบบเวลาเราได้ดู reaction ของปรมาจารย์ลัทธิมารจบอันนี้แล้วหมายถึงว่าส่วนตัวเวลานั่งดูนี้จบแล้วบางทีก็มีการแบบนั่งเก็บไปดูย้อนใน WeTV เหมือนกันว่าแบบเออฉากนี้มันประมาณไหนไปอะไรนะเพราะว่าบางทีภาคไทยมันไม่มีซับก็อยากรู้คำบางคำอะไรเงี้ยก็ต้องไปดูเอ่อที่มันเป็นซับไทยแล้วก็นั่งดูมาอะไรเงี้ยก็เรื่องนี้อะทำได้ดีมากอะไรเงี้ยชอบชอบชอบอีกเรื่องนึงก็เวลาเราพูดชื่อคนผิดเพี้ยนไปหรือว่าพูดพลังของแต่ละคนอะผิดเพี้ยนไปหรือว่ามีชื่อบ้านเมืองผิดเพี้ยนไปอะไรเงี้ยมันไม่มีซับไทยอะบางทีก็เลยแบบเลียนแบบเสียงมาแล้วมันบางทีเลียนแบบไม่ได้อะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะโอเคอ่ะคุณเจนมีอะไรชี้แจงเพิ่มเติมไหม
อืม อืมอืม คือโดยส่วนตัวของเราอะคือเราก็คุยกับพี่จีตลอดว่าเราอยากที่จะ reaction ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดให้มันเป็นตัวเราที่สุดอะไรประมาณเนี้ยก็คือเหมือนแบบว่าเวลาเราดูอะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วถ้าเราคิดเห็นยังไงคือเราก็พูดไปเลยอะไรประมาณเนี้ยคือมันก็เลยแบบว่า เป็น reaction เนาะมันมันก็เลยเหมือนแบบอาจจะมีบางคำพูดหรือว่าอาจจะมีการแซวกันเกิดขึ้นเพราะว่าโดยนิสัยส่วนตัวของเจนเจจะเป็นคนที่แบบเฮ้ยเวเวลาเห็นอะไรเงี้ยก็จะแซวๆไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบว่าดู reaction แบบก่อนๆหน้านี้อะไรเงี้ยที่ที่ไม่ใช่แค่ที่เป็นของปรมาจารย์ลัทธิอะอย่างเช่นแบบท่านเซียนตูเงี้ยก็จะแซวแบบเอ้ยเซียนตำตูดอะไรอย่างเงี้ยเวนฉิงก็คือแบบไอเวนฉิงเฉียงอะไรอย่างเงี้ย
ปรมาจารย์ และเดาเรื่อง
เออแล้วก็การเดาเรื่องก็คือเหมือนแบบว่าเจนอาจจะเป็นคนเดาเรื่องแบบตลกตลกอะเดาเรื่องแบบก็คือเวลาดูหนังข้างนอกจริงๆอะในในนิสัยส่วนตัวของเจนก็จะเป็นคนแบบเดาเรื่องตลกตลกอยู่แล้วแล้วก็จะจะหาเรื่องนู่นเรื่องนี้มาเปรียบเทียบว่ามึงมันจะเป็นแนวนี้ไหมมันจะเป็นแนวนั้นไหมอะไรประมาณเนี้ยก็เลยอาจจะพูดเยอะไปนิดนึงก็คือแบบมันเป็นนิสัยส่วนตัวของเราว่าแบบเฮ้ยเวลาเราเรา reaction เราก็จะพูดกับเจแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้ามีน้องอีกคนก็จะพูดกับน้องแบบนี้เหมือนกันโดยนิสัยส่วนตัวดังนั้นการ reaction เรามันก็เลยอาจจะพูดมากไปนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เหมือนแบบก็อยากให้เข้าใจตรงนี้นิดนึงเนาะ
เออ แต่ว่าเราอ่ะก็พยายามเก็บรายละเอียดของปรมาจารย์ลัทธิมารอยู่ในขนาดพูดตาก็จ้องไปอยู่ว่าปฏิกิริยาเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยพยายามอยู่เพราะว่า
อืม ใช่ แล้วเราต้องใช้คำว่าพยายามด้วยนะเพราะว่าปกติอะเราไม่ได้เคยไม่เคยเก็บรายละเอียดไง
ไม่เคยเก็บรายละเอียด แล้วก็กอทิ้งจ้ะคือเหมือนที่เราพูดว่านั่งดูคนเดียวมันกอทิ้งเพื่อให้ดูว่าใครคือคนร้ายจบ
เออ ใช่
<laughs> มันได้จบเออ
ใช่ประมาณนั้นแต่ถ้าเราดูกันสองคนมันก็จะแบบมี react แบบเนี้ยแหละว่าแบบเฮ้ยมึงอันเนี้ยเฮ้ยเนี่ยนกกาบินอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบอะไรอย่างเงี้ยของเราอะเออไร้สาระไปก็ดูให้
ประมาณ เออ เออ
enjoy อย่าคาดหวังตามแฮชแท็กดูอย่างไม่คาดหวังค่ะทุกคน
ใช่ชี้แจงเรื่องต่อไปเป็นชี้แจงข้อของปมปัญหาซีรีส์เรื่องนี้คืออันเนี้ยมันจะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับแบบว่าตอนแรกไม่รู้ว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันจะมาประมาณแนวนี้อ่ะคือคือตอนแรกคิดว่าอาจจะจบแบบจบคนนั้นจบตอนเป็นตอนอ่าอ่าอะไรเงี้ยเหมือนแนนโนหรืออะไรเงี้ยมึงเคลียร์ปัญหานี้ให้จบก่อนแล้วมึงไปปัญหานี้อะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยเท่าที่ดูและคิดเองนะจ๊ะแล้วก็อ่าน้องสาวเป็นคนขมวดปมบอกที่จริงอ่ะเราเราเข้าใจในสิ่งที่เขาบอกแล้วว่าแบบมันจะมีปมปัญหาใหญ่แล้วมันจะลากยาวมากแล้วเฉลยว่าปัญหานั้นอ่ะมันคืออะไรจบยังไงใครเป็นคนทำใครยังไงที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรอะไรเงี้ยเออมันจะยาวมากแล้วก็มันจะมีปัญหาบางปัญหาก็สั้นมากอันเนี้ยตอนแรกอ่ะเข้าใจประมาณสิบ
อืมอืม อ่าอ่าอ่า คืออะไร อือฮึ อืม
สิบสอง สิบเอ็ดมั้งสิบสอง สิบเอ็ดหรือยี่สิบสักอย่างอ่ะเออแล้วเราจะเข้าใจแต่ว่าไม่สามารถพูดมาเป็นคำพูดนี้ได้ว่าจะมีปมปัญหาใหญ่กับปมปัญหาเล็กเออแต่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะมีประมาณนี้แหละเพราะว่าดูจากตอนเจียงเฉินฆ่าตั้งแต่
อืมอืม
อี พี หนึ่งที่เป็นอ่าเว่ยอู่เซียนอ่ะ
อืมอืม
แล้วตอนนี้กูยังไม่รู้เลยว่ามันเกลียดกันเพราะอะไรจนกูจะมาดูครึ่งเรื่องแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออเออเข้าใจเข้าใจแต่ว่าไม่รู้จะออกมาเป็นคำพูดยังไงว่าตอนเนี้ยปัญหาของซีรีส์อ่ะมันก็จะประมาณนี้แหละบางปัญหาจะจบเร็วบางปัญหาจบช้ามากมากถึงมากที่สุดตอนนี้จะครึ่งเรื่องแล้วเออบาง
เออเออเออใช่ อืม อืม ขึ้นอยู่กับว่าปัญหานั้นมันเล็กหรือว่ามันใหญ่
เออหรือเล็กใหญ่ก็ไม่สำคัญอยู่ที่เรื่องอ่ะใครดำเนินเรื่องให้มันแบบเออใช่ผู้กำกับอะไรอย่างงี้อ่ะแล้วเจนมีอะไรเกี่ยวกับปมปัญหาที่อยากชี้แจงแถลงไข
อ๋อเออ ก็อย่างที่บอกอะค่ะคือแบบว่าอย่างที่เจบอกเลยว่าปมปัญหาเล็กใหญ่อะไรคือถ้าในมุมมองของเจนะเจรู้สึกว่าปมปัญหาใหญ่อะเขาจะเก็บไว้แบบนานๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้ปมปัญหาใหญ่แม่งก็คือเป็นปมปัญหาที่แบบเราจะต้องมานั่งเดาตลอดเวลาถ้าทุกคนสังเกตแล้วแบบเจมันโกรธกันเพราะเรื่องนี้แน่เลยเจมันโกรธกันเพราะเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะพูดอย่างเงี้ยอยู่ตลอดอะเพราะว่าเหมือนแบบเมื่อไหร่กูจะรู้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะ เออ เออเออเออ ใช่ใช่เพราะว่า ใช่เพราะที่จริงอ่ะเรารู้สึกว่าอยากให้มันจบปัญหานี้สักทีกูจะได้ไปเป็นปัญหาอื่นเพราะว่าตอนนี้มันค้างคาประมาณเจ็ดแปดสิบปัญหาแล้ว
เออ ใช่ ถูกต้อง
นอกจากปัญหาเล็กที่แบบเก็บเก็บออกไปอ่ะปัญหาใหญ่แม่งยังค้างอยู่ประมาณหนึ่งสองสามหัวข้ออ่ะเออซึ่งไอ้หนึ่งสองสามหัวข้อมึงช่วยเอาหัวข้อหนึ่งออกไปก่อนตอนนี้แม่งก็ยังค้างอยู่อย่างนั้นนะไอ้หัวข้อหนึ่งยังค้างอยู่อย่างนั้นอีสองก็ยังไม่ยังไม่ไปไหนเลยอีสามกำลังมาแล้วอีสามอีสี่ก็กำลังจะมาหัวข้อต่อไปเรื่อยๆ
เออ ใช่ ใช่ใช่แต่แต่เจก็รู้สึกว่าอันเนี้ยแหละมันเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ทุกคนแบบอยากดูซีรีส์เรื่องนี้ใช่เสน่ห์ที่มันเหมือนเสน่ห์ที่มันเหมือนแบบว่ามีปมปัญหาให้เราแบบคอยติดตามตลอดเวลา
เออปรมาจารย์ลัทธิมาร
อย่างเช่นบาง อี พี ที่เราดูแบบเฮ้ยเจ้มันจบแล้วหรอแล้วเหมือนแบบมึงเราต้องดูต่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบรีบพูดแล้วเราก็แบบต้องดูต่อให้ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นแบบเสน่ห์ของเรื่องนี้จริง
เออ ดู ใช่
ๆ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับซีรีส์เรื่องอื่น
อืมใช่
ในความรู้สึกของฉันนะฉันรู้สึกว่าบางทีปัญหามันเยอะแต่มันไม่มีเสน่ห์บางทีมันก็น่าเบื่อแต่อันเนี้ย
เออเออเออมันมันเสน่ห์ของมัน
ใช่แต่อันเนี้ยแม่งปัญหาเยอะแต่เราก็แบบยังอยากค้นหามันเหมือนแบบ
เออไปเรื่อย
คนคนแต่งแม่งเก่ง คนถ่ายแม่งดี
เก๋ใช่แล้วบทดี
นักแสดงเลิศอะไรอย่างเงี้ย ใช่อวยเกินตอนนี้ลอยไปแล้ว
ใช่ไปจริงใช่บทดีแล้วก็
<laughs> แต่ก็จริงมันคือเรื่องจริงใช่
ซี จี ก็โอเคอยู่โอเคอยู่เอาไป
เฮ้ยจริงๆโอเคแล้วก็อันนี้ก็จบการแถลงการณ์ของเราแล้วเนาะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ด้วยนะคะทุกคนก็คอมเมนต์มาใต้ล่างเป็นกำลังใจให้เราก็ได้นะคะ
จ้า
แต่ก็จะให้น้องอ่านแต่ก็ไม่ต้อง spoil นะเพราะว่าเพราะว่าบางบางทีอ่ะบางคนคิดว่าเอ้ยเราเราไม่ได้
ก็ไม่ต้อง spoil ไม่ต้อง spoil เนาะ
spoil แต่ว่าเหมือนน้องเราไปอ่านแล้วน้องเราบอกว่าอันเนี้ยมันคือ
เออ spoil
spoil อะไรประมาณเนี้ยเหมือนแบบว่า
แต่ว่าอ่ะก็พิมพ์มาแล้วกันเพราะเราก็ไม่ได้อ่าน
เออเออแต่พิมพ์มาก็ได้เพราะว่าเออเดี๋ยวเราดูจบห้าสิบตอนเดี๋ยวเราไปย้อนดูแล้วเดี๋ยวเราไปย้อนตอบทุกคนเลย
ก็พิมพ์
หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวดูอีกทีถ้าว่าง
มึงแต่กูรู้สึกว่าถ้ามึงปล่อยว่า
ถ้าว่าง
งั้นก็พิมพ์มาเลย spoil ทีนี้แม่ง spoil กันแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ตัดแล้วก็คือไม่ดูคอมเมนต์เลยคืออันนี้ก็คือไม่ดูคอมเมนต์ก็ให้คนอ่านอะไปอ่านคอมเมนต์เอา
<laughs> อ่าได้เลิศ
เออเพราะน้องเราเวลาไม่เห็น spoil แม่งหงุดหงิดแทนถ้ากูอะคือกูไม่อ่านกูก็ไม่รู้ไงเออแต่ก็โอเคก็ขอบคุณที่ทุกคนยังติดตามนะคะแล้วก็
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
ติดตามต่อไปให้มันจบปรมาจารย์ลัทธิมาร อี พี ห้าสิบนะคะทุกคนโอเคก็วันนี้พวกเราไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ใช่